โมเดล Steve นะครับก็เป็นโมเดลเริ่มต้นใน SketchUp นะครับ เพื่อใช้ในการ เทียบสเกล นะครับในการเขียน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา สาธิตนะครับการ สร้าง โมเดลในลักษณะเดียวกับ ตัว Steve นะครับ แต่ว่าจะเป็น โมเดลของเราเองนะครับ เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง ระนาบอ้างอิงขึ้นมาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะไปเลือกรูป ของเราเข้ามานะครับ ผมไปที่ไฟล์นะครับ import นะครับ แล้วก็ ผมเลือกตัวรูปภาพของเรานะครับ เป็น JPEG นะครับ ในช่องนี้นะครับ ตรง Option ข้างๆนี้ ผมเลือกเป็น Use as Texture นะครับ คือเราต้องการให้รูปเนี้ย มันกลายไปเป็นเหมือนกับพื้นผิววัสดุนะครับ ผมก็เลือกนะครับ แล้วก็เทลงไป ประมาณนี้ครับคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะหมุนขึ้นมาครับ วิธีการหมุนรูป แนวนอนนะครับ ก็คือไปที่ Texture นะครับ Position เราก็จะเลื่อนได้ครับ ผมจะหมุน ก็คือใช้ตัวสีเขียวนะครับ หมุน ก็กระขนาดคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ ด้านที่เหลือ เดี๋ยวผม ย่อกล่องนี้หน่อยครับ ให้เหลือคนเดียว ด้านที่เหลือเราไม่ได้ใช้แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ เครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการ สร้าง คน ก็คือนะครับตัว freehand นะครับ ก็เลือก freehand ขึ้นมาครับ แล้วก็ลาก เดี๋ยวผมจะลากเร็วๆนะครับ ครับผมเมื่อใช้ freehand นะครับ ลากเส้นรอบตัวแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ คือเราจะคลิกแยกระหว่างรูปคน กับพื้นผิวข้างนอกได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ลากแล้วเนี่ยมัน เลือกแล้วมันเหมือนกับมันรั่วนะครับ ก็ ค่อยๆใช้สี่เหลี่ยมนะครับ ครอบทีละครึ่งตัวครับ แล้วก็หารอยรั่วแล้วก็ปิดมันซะนะครับ ที่ผมจะลบ background ข้างนอกออกนะครับ เมื่อลบ background ข้างนอกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปกติแล้วตัว โมเดลนะครับที่เป็นตัวสเกลเริ่มต้นโมเดลเริ่มต้นเนี่ยจะสูงประมาณ170นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวโมเดลที่เราสร้างเนี่ยสูง170ตามผมกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับ เลือก make group นะครับ เสร็จแล้วผมก็ลากเส้นล่อนะครับ จากนั้นผมใช้ตัวตลับเมตรนี่นะครับ วัดนะครับ แล้วก็สังเกตดูด้านนี้จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ174ผมเปลี่ยนเป็น170นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ 1.7 เป็น 1.70 เมตรนะครับ โปรแกรม SketchUp จะถามว่าเราต้องการ resize โมเดลไหมนะครับผมตอบ yes ทีนี้ ลบออกไปนะครับ เราก็จะได้ เส้นตรงเส้นนี้นะครับ สูง 170 นะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะ ทำให้ โมเดล ของเรานะครับเป็น Component นะครับ ผมดับเบิลคลิก ระเบิดออกมาก่อนนะครับ ผมเขียนใหม่ครับ make component นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ โมเดลนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราต้องเลือกตรงนี้ครับ Always Face Camera นะครับ ติ๊กไว้นะครับ โมเดลนี้ก็จะหัน หน้า ตามมุมที่เราหมุนไปตลอดนะครับ ผมเลือกเซตแกนนิดนึงแล้วกันครับ จะเซตที่ ตรง กลางนะครับใกล้ๆรองเท้านะครับ เพื่อให้เวลาหมุนเนี่ยมันดู smooth นะครับ คำอธิบายใส่หน่อย ละกันนะครับ เสร็จแล้วผมคลิก create นะครับ ไปดูที่ ตัวโมเดลนะครับ ก็จะมีโมเดลนะครับของเราขึ้นมานะครับ ตัวนี้โมเดลก็จะหัน หน้า ตามมุมมองตลอดนะครับ